สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิปเป็น Pick a Deck นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอปรับอันนี้ก่อน Pick a Deck นะคะ กับหัวข้อที่มีชื่อว่า เขาคนนั้นนะคะอยากแต่งงานกับเราไหม ไม่ว่าคุณจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แต่ว่าความลึกซึ้ง ความ deep intense ในความรู้สึกนั้นนะคะ มันบ่งบอกถึงอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็แล้วแต่ตัวคู่ของคุณนะคะ เราจะมาดูว่าคนนั้นนะคะ อยากแต่งงานกับเราไหม เป็นแฟนคุณก็ได้ เป็นใครก็ได้เนาะ คนที่เรานึกถึงนะคะ กองที่หนึ่ง สอง สามนะคะ เลือกตามหน้าไพ่ที่เรารู้สึกว่าชอบและดึงดูดมาก แล้วก็อยากให้ไพ่กองนั้นสำหรับนั้นนะคะ ทำนายออกมานะคะ โอเค เดี๋ยวเราตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเขาเลยนะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของพวกคุณและเขานะคะ เป็นอะไรยังไงนะคะ มาดูกัน หนึ่งถ้วย ควีนไม้ เจ็ดไม้ Princess of Swords The Star สามถ้วย สามดาบ สิบเหรียญ เจ็ดดาบ แปดไม้ สามไม้ แล้วก็ Strength นะคะ โอเค รู้สึกว่าตั้งกล้องไม่ตรงหรือเปล่า ตามนี้ก่อนเนาะ โอเค ตอนนี้ความสัมพันธ์คุณและเขานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่งอนกันบ่อย ง้อกันบ่อยนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายผีเข้าผีออกกันทั้งคู่นะคะ เพราะว่าโดดเด่นกันทั้งคู่เลย มีความชาย บางวันก็รู้สึกมีความสุขเวลาคุยกัน แต่ถ้าห่างหายไม่ได้คุยกันเนี่ยก็คือจะเป็นจะตายบ้าบอคอแตกนะคะ ก็จะอารมณ์ประมาณนั้น มีการสื่อสารผ่านโลกออนไลน์โซเชียลนะคะ ผ่าน เท็กซ์ พูดกันแบบมีระยะทางเข้ามานะ แต่ว่าทางจิตใจความรู้สึกนึกคิดน่ะ มีความรัก มีความอยากพัฒนามากๆเลย อืม มันมีแบบว่าเคยสื่อสารพูดกันในเรื่องของต้องการความสัมพันธ์แบบไหน หรือว่าสืบไปถึงแบบว่า เราอยากไปแบบนี้ความสัมพันธ์แบบนี้คล้ายๆกันมันมีความเหมือนตรงนี้เนาะแต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างไม่เขาก็คนที่ไม่ได้ไว้ใจกันขนาดนั้นนะคะทั้งคุณทั้งเขาก็ได้จนบางทีเนี่ยเก็บไปคิดและเครียดแล้วก็ร้องไห้เองก็มีนะคะบางคนนะไม่เป็นคุณก็เป็นเขานะคะเพราะว่ามีการสอดส่องกันบนโลกออนไลน์อาจจะไปเห็นบางสิ่งบางอย่างแล้วทำให้เราเนี่ยคิดไปเองหรือว่าเขาคิดไปเองได้เช่นกันนะคะ โอเคก็จะออกแนวประมาณนี้แล้วก็มีความขิงก็ราคาก็แดก็แรงดุดัน นะคะไม่ยอมกันง่ายๆอืม เท่าที่ดูนะ คนหนึ่งจะใช้อารมณ์อีกคนหนึ่งจะใช้ตรรกะเหตุผล นะคะอันนี้คือสิ่งที่เห็นนะเดี๋ยวเราจะมาดูเพิ่มเติมอยู่นะ มันมีคนหึง แล้วก็มันมีคนที่ทำตัวหลั่นล้าไม่ไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะก็จะออกแนวประมาณนี้ มันมีความรักที่ดีให้กับกัน คือไม่ว่าจะลองไปคุยกับคนอื่นหรือว่าใครเข้ามาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะ อืม ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาอยากแต่งงานกับเราไหม เขาอยากแต่งงานกับเราไหมแล้วมันจะเป็นไปยังไงต่อไปในอนาคตนะคะ สองเหรียญ ควีนเหรียญ Chariot Magician แปดเหรียญ Hangman ควีนดาบ สิบดาบ The Tower ห้าเหรียญ เจ็ดเหรียญโอ้เจ็ดถ้วยค่ะแล้วก็ หนึ่งไม้ มัน มันเป็นประมาณว่าคุณไปเล่นหรือว่าตัวคุณเองนะคะที่เป็นคนทริกกี้เองเล่นเกมบ่อยๆ จนเรายังไม่เห็นวันสิ้นสุดหรือว่าความคิดของเขาที่อยากแต่งงานนะคะไม่ว่าเขาจะเคยคุยเคยสื่อสารแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีความลังเลโลเลใจที่อยากจะหาสิ่งที่ดีกว่าเสมอสิ่งที่มาทดแทนได้ดีกว่าอันนี้คือสิ่งที่เป็นเขาก็ได้เป็นคุณก็ได้นะคะ ก็คือยังไม่อยากจะลงหลักปักฐาน อืมยังอยากที่จะดูกันไปเรื่อยๆแล้วก็ทำความสัมพันธ์นี้ให้ให้รู้จักกันแบบแน่นแฟ้นจนมันไม่โอเคมันถึงจะเจอวันที่รู้ว่าต้องตัดสินใจยังไงก็คือเล่นเกมกันเยอะสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้บอกไว้เลยว่าถ้ามันมีโอกาสถ้าตอนนี้นะคะมันไม่ชัดเจน มันเรายังหาไม่เจอวันสิ้นสุด เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคู่ขนานกันต่อไป แล้วก็คบคุยกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ มีโอกาสที่จะไปจับเจอนั่นนี่อะไรบ่อยมาก คุณอาจจะไม่ได้คาดหวังจนแบบว่า โอเค ฉัน ฉันจะแต่งกับเธอนะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นคนที่ไม่ชัดเจนนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตัวเองดีอยู่แล้ว ไม่ต้องมาฟังคลิปกล่องที่หนึ่งนะคะ ก็จะออกแนวประมาณนี้ จะมีการเริ่มต้นใหม่ในอนาคตเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเกี่ยวกับใครอะไร ที่แน่เป็นเรื่องของหน้าที่ การงานแล้วก็กับผู้คนสักคนเนี่ยนะ จะมีการเริ่มต้นใหม่จากการที่มีการพลัดพรากกับคนนี้นะคะ ไม่ว่าเขาหรือคุณก็ตามมีการพลัดพรากแล้วจะได้เจอสิ่งใหม่ๆที่โอเคกว่าเสมอ ไม่คุณก็เขานะคะจากที่ลงเลโลเลลังเลใจหรือว่าเขาเข้ามาสอนเรา แต่ถ้าเป็นอะไรที่แบบ ความสัมพันธ์ดีไหมมันก็ไม่ มันเป็นแบบ toxic มากกว่านะคะ ก็จะออกแนวประมาณนี้นั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่เพิ่มนะคะว่า ไพ่นางไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไร อันนี้นะคะ ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นม่ายนะคะ ไม่คุณก็เขาอาจจะเป็นม่ายได้นะคะ ผ่านอะไรมาเยอะ มันก็เลยไม่อยากเจ็บแล้วนะคะ มีโอกาสจะเริ่มต้นใหม่ที่ไม่ใช่เขา ถ้าไม่ชัดเจนนะคะ หรือถ้าห่างหายกันไปอะไรยังไงเนี่ย คือหายแล้วหายเลยนะคะ อ่าไพ่ของนางฟ้าอยากบอกอะไรในอนาคตนะคะ Trust เชื่อมั่นตัวเองนะคะ แล้วก็เชื่อเลยว่าความสัมพันธ์นี้มันยังพัฒนาไปไม่ได้กับคนนี้นะ This is safe for you to love love yourself นะคะ อารมณ์เหมือน trust กับ this is safe for you to love เนี่ย อารมณ์เหมือนแบบเชื่อมั่นในตัวเอง รักตัวเองนะคะ free yourself ปลดปล่อยตัวเอง อย่าติดกับดักกับคนนี้ แล้วก็เรียกหาคนใหม่ๆ ที่จะได้เจอสิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาถ้าคุณต้องการแบบไหนคุณก็บอกไปแบบนั้นนะคะ แล้วคุณจะเจอนะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูไพ่ของความรักอยากบอกอะไรนะคะ The Phoenix เนี่ยมีการเกิดใหม่ X นะคะ Break up แล้วก็ Healthy Choices จงเลือกให้ดีนะคะ จงเลือกให้ดีแล้วก็ตัดสินใจให้เด็ดขาด แล้วคุณจะรู้สึกว่าการตัดสินใจของคุณเนี่ยไม่เสียเปล่า ไม่สูญเปล่านะคะ โอเคก็จบไปแล้วนะคะ กองที่หนึ่งตรงไม่ตรงยังไง สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าคนนั้นเป็นอะไรยังไงนะคะ เขาเป็นยังไง แล้วก็สถานการณ์ของพวกคุณนะคะ ในความสัมพันธ์ ก่อนไปถามคำถามนะ เก้าเหรียญ เจ็ดไม้ ไนท์เหรียญ หกไม้ High Priestess สองถ้วย หนึ่งเหรียญ เด็กเหรียญ Justice สิบดาบ สอง ไม้แล้วก็ คิงถ้วยนะคะ สถานการณ์ของพวกคุณเป็นอะไรยังไงนะคะ สถานการณ์ของพวกคุณเนี่ยติดต่อการสื่อสารการผ่านโลกออนไลน์โซเชียลนะคะ แล้วก็ เขาเข้าออกออกในความสัมพันธ์บ่อยนะคะ มีความเหมือนมีความต่างนะคะ ทั้งคู่อาจจะเป็นคนคล้ายๆกัน แต่ว่าก็มีความต่างเรื่องของนิสัยบางส่วน แต่บางอย่างก็คล้ายๆกันจนเหมือนมันคลิกนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้ต่างเรื่องของ อายุได้นะคะ มีความต่างเรื่องของอายุนะคะ หรือว่าเป็นเพศเดียวกันได้นะคะ เพราะไพ่สำรับนี้เป็นเพศเดียวกันไพ่ของสองถ้วยอีกเนาะที่ขึ้นมาอย่างนี้เนาะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยบนโลกออนไลน์โซเชียลได้เช่นกันนะคะ มีการรอคอยการติดต่อสื่อสาร เพราะว่าทั้งคู่อาจจะแอบมีอีโก้ ทั้งคุณและเขามีความติดอีโก้กันทั้งคู่ มีนิสัยที่คล้ายกันด้วยนะคะ เท่าที่ดูนะ อืม มีนิสัยที่คล้ายกันนะคะ แล้วมาเจอกันประมาณนี้นะ มองเห็นข้อดีของกันและกัน เหมือนเคยหรือว่าคอย support กันมาก่อนหน้านี้ในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินการให้กำลังใจกัน ก็เป็นไปได้ ทั้งคู่มีความเหมือนตรงที่ว่าเป็นคนที่ชอบทำอะไรเงียบๆ หรือว่า ให้ความสำเร็จทำงาน ไม่พูดไม่อะไรเยอะอะไรอารมณ์ประมาณนี้เนาะ เท่าที่ดูนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความยุติธรรมกันสูงสูง สิ่งหนึ่งที่คล้ายกันแบบเป๊ะเลยก็คือเรื่องของความมั่นคงทางอารมณ์นะคะ ไม่ว่าคุณจะอารมณ์แบบไหนก็ตาม เขาก็จะเป็นคล้ายๆกับคุณ แล้วก็ยังเป็นอยู่แบบนั้นนะคะ ถ้าเขาชอบเขารักเขาปลื้มคุณยังไง เขาก็จะอยู่แบบนั้นเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนนะคะ แต่มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง หรือว่าไม่ลงรอยกัน หรือว่าแบบ ไม่ทำสิ่งนั้นสิ่งนั้นให้กับกันอย่างเงี้ยเนาะ อาจจะเป็นไปแบบเป็นไปแบบนั้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่มีความต่างก็คือเรื่องนิสัย ไม่แน่ใจว่าคุณหรือเขาที่มีความอ่อนโยนกว่านะคะ อีกฝ่ายหนึ่งมีความอ่อนโยนละมุนละไม ประนีประนอม อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีความแบบเฉือน เฉียบ เงียบนะคะ สงัดคือแบบน่ากลัวกว่านะคะ ก็จะอารมณ์แบบนั้นนะคะ แต่มีเรื่องความต่างของอายุนี่แหละเนาะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยประสบความสำเร็จหน้าที่ทุกอย่างมากๆเลย เหลือแค่ความรัก คุณเองก็เช่นกันเหลือแค่ความรักนะคะ ตอนนี้คุณน่าจะคิดเรื่องของการแบบทำงานทำเงินมากๆ แบบหาช่องทางต่างๆเนาะ ความรักก็เลยแบบยังไงก็ได้ อะไรยังไงก็ได้นะคะ ถามว่ารักกันไหมรัก มีความรักความชอบกันในนั้น แต่ยังไม่สามารถเปิดเผย หรือว่าทั้งคู่เนี่ยต้องการความสัมพันธ์ที่ หรือตัวใครตัวคนใดคนหนึ่งนะคะ ต้องการความสัมพันธ์ที่ยังไม่เปิดเผย นะคะ รอเปิดเผยทีเดียววันที่สำคัญก็เป็นไปได้นะคะ วันที่แบบตั้งใจจริงๆ อ่ะ เรามาดูว่า เขาอยากแต่งงานกับเราไหมนะคะ แล้วก็จะเป็นไปยังไง อู้ ไพ่เฉลิมฉลองเกิดขึ้นเลย ว้าว หกถ้วย ควีนดาบ ห้าดาบ คิงไม้ สิบ ไม้ หนึ่งถ้วย Tower Knight of Swords King เหรียญ โอ้ มีแต่ความต่างนะพวกคุณเนี่ย The World โอ้ ต่างแดนต่างถิ่นด้วย Hermit เนี่ย นิ่งๆ ถามว่าเขาอยากแต่งงานไหม มองว่าเขาอยากใช้ชีวิตร่วมด้วยนะคะ ก็เออ โอเค ก็แต่งงานนั่นแหละเนาะ แต่ว่ามันมีความต่างที่ต้องปรับจูนเข้าหากันเยอะ เพราะว่า หนึ่ง ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นคุยกันผ่านโลกออนไลน์สื่อสารเจอกันผ่านออนไลน์ได้เช่นกันนะคะ แล้วมันมีการที่คุยกันไม่รู้เรื่องในเรื่องของภาษาก็ได้เช่นกัน อีกคนนึงก็ใจร้อน อีกคนนึงก็เอาแต่ใจอะไรประมาณนี้ อีกคนนึงใช้เหตุผลใช้อารมณ์ ใช้อะไรก็ว่าไปตรรกะนะคะคุณจะมีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองกันในเรื่องของความสัมพันธ์ มีความต่างเรื่องอายุจริงด้วยนะคะ อืม คุณจะได้รับข่าวดีๆ นะคะ ข่าวดีทางความรักเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์จากแดนไกล คุณจะได้รับข่าวนั้นนะคะ อาจจะเป็นการแบบขอออกเดท ขอแบบว่าพบปะหารือกันคุยกันจีบกันอันนี้ได้หมดเลยนะคะ ก็จะออกแนวประมาณนี้ แต่ทั้งนี้ต้องปรับที่อารมณ์นิสัยด้วยนะ ไม่ใช่ว่านิสัยมั่นคงตรงที่ว่าอารมณ์ร้อนยังไงก็ร้อนแบบนั้นนะ อืม ก็ต้องมีการปรับนะคะ ไม่คุณก็เขานะคะ ถ้าเขาร้อนคุณต้องเย็นแล้วนะ อ่า หรือว่าเป็นคนนิ่งๆ แต่ถ้าเขานิ่งคุณก็ คุณร้อนก็ได้อย่างเงี้ย ต้องดูสถานการณ์ด้วยเนาะ เราไม่สามารถที่จะไปบอกได้ทั้งหมดนะคะ อืม ชอบแอบนอยกันเนาะคู่นี้นะคะ แล้วก็คิดไปเอง โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่ของนางฟ้านะคะ อยากบอกอะไรยังไงในความสัมพันธ์นะ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรคะ Healing Family Issues นะคะ Give your relationship a chance. Trust. Past life relationship คนในอดีตชาตินะ Free yourself เพราะว่าอะไร หกถ้วยก็ขึ้น past life อีก คุณอาจจะเจอคนนี้หรือว่าคนในอดีตที่กลับเข้ามานี่แหละ คนเดิมๆของคุณเนาะ แล้วกลับเข้ามาก็มาคุยสื่อสารคนเก่าๆที่เป็นชาวต่างชาติอะนะ อืม แล้วก็ให้อภัยกัน อาจจะมีปัญหาเบื้องลึกเบื้องหลังนั่นแหละ ทั้งนี้นะคะ คุณต้องแบบ เปิดใจยอมรับว่า เออ เขาเข้ามาเนี่ยคืออะไรยังไง แล้วก็ศึกษากันใหม่ก็ได้นะคะ ถ้าคุณให้โอกาสนะ ไม่ใช่ตัดแล้วตัดเลยนะคะ หรือว่าตัวเขาตัวคุณสลับกันก็เป็นไปได้นะ ลองเปิดอกเปิดใจคุยกัน ลองแบบ free yourself เปิดตัวเองทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวดูไพ่ของความรักอยากบอกอะไร Addiction พวกคุณเสพติดกัน ส่องกันไกลๆ sunglasses แล้วก็ abundance นะคะ ส่องกันไกลๆนะคะ พยายามคิดบวกกันทั้งคู่เลย พยายามจะปรับเปลี่ยนนิสัยส่วนตัวด้วยถือว่าโอเคค่ะ ขอให้ผ่านพ้นไปดีนะคะ อย่าเสพติดกันเยอะต้องโฟกัสที่ตัวเองนะคะ free yourself เสร็จแล้วก็ love yourself first focus on yourself นะคะ พวกคุณเนี่ยดูการผ่านโลกออนไลน์บ่อยมาก แล้วก็ บางคนอาจจะไม่สื่อสารบางคนอาจจะชอบแบบว่าดูภาพแล้วก็รู้สึกมีความสุขอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ถือว่าความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะพัฒนาไปได้ แล้วก็แต่งงานได้ที่เขาอยากเฉลิมฉลองนั่นแหละ อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นข่าวดีในเรื่องความรักเข้ามา อาจจะเรื่องของแต่งงานหรือว่าขอเป็นแฟน ขอออกเดทได้หมดนะคะ โอเค ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กองสุดท้ายกองที่สามนะคะ เราจะมาดูว่า ตอนนี้และสถานการณ์พวกคุณเขาอะไรยังไงนะคะ มาดูกันพร้อมกันเลย ไม่เสียเวลารีบเปิด สี่ไม้ The Star King ไม้ สองเหรียญ เจ็ดเหรียญ แปดถ้วย Hermit High Priestess สามเหรียญ ห้าเหรียญ เก้าเหรียญ แล้วก็เจ็ดดาบ สถานการณ์คุณและเขาตอนนี้นิ่งเงียบกันไปนานแล้วนะ หรือว่าเพิ่งจะเงียบกันแบบหลักอาทิตย์หลักเดือนเลยนะคะ แล้วเป็นปีได้หมดเลย สถานการณ์นิ่งเงียบมากเลยค่ะ บอกไว้เลยนะคะ พวกคุณเนี่ยอาจจะเคยเป็นครอบครัวมาก่อน หรือว่าเคยพูดเคยใฝ่ฝันการเป็นครอบครัว มาก่อนนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีความ สวยหล่อดูดีโดดเด่น อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนิ่งๆเฉยๆ หรือว่ามีพลังงานสองแบบในคนคนเดียวทั้งสองคนได้เช่นกันนะคะ มีความต่างในเรื่องของนิสัยลึกๆจิตสันดานแต่สันดานดิบได้นะคะ มีความต่างในเรื่องของตรงนี้นะคะ เท่าที่ดูนะ อืม แล้วคุณรู้จักกันมานานพอสมควรนั่นแหละ อย่างที่ว่าอาจจะเคยรู้จักกันมาแล้ว แล้วก็กลับมาพูดคุยสื่อสารกัน แล้วก็เฟดออกไปเดินออกไปอีก อาจจะเป็นเพราะว่า หนึ่ง เอาเวลาไปทำงานทำเงินนะคะ คือคนคนนี้หรือว่าตัวคุณเช่นกันนะคะ ไม่ได้มองความรักเป็นอันดับต้นๆ หรือว่าอันดับแรก มองอย่างอื่นด้วย แต่ก็มีการนึกถึงคิดถึงกับคนคนนี้นะคะ เท่าที่ดูนะ อืม แต่จำเป็นที่ต้องเดินออกจากไปก่อนเพื่อที่จะไป ไปเดินทางหาในเรื่องของการเงินการงานมากขึ้นเนาะ การกลับเข้ามาพูดคุยสื่อสารถามว่ามีการไว้ใจเชื่อใจกันไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ เท่าที่ดูนะ ไม่ขนาดนั้นเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาอะไรยังไงต่อไปดูก่อนนะ คือตอนนี้เขามีความโลเลใจนะคะว่าเขาจะยังไงดี จะกลับเข้ามาแล้วมันจะเป็นยังไง คืออารมณ์เหมือนพวกคุณเนี่ยให้ความชัดเจนกันรอบนี้ไม่ได้ ก่อนหน้านี้อาจจะชัดเจนแล้วพอแบบ นานๆไป อ้าว กลายเป็นไม่ชัดเจนได้ยังไงนะคะ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้ อ่ะ เขาอยากแต่งงานกับเราไหมล่ะ ห่างหายเงียบกันไปแต่ความรู้สึกเหมือนเดิมนะคนนี้นะ เขาอยากแต่งงานกับเราไหมคะ แฮงแมน คิงถ้วย เดท ควีนดาบ โอ้ย สี่ สี่ดาบ แล้วก็เด็กดาบ คือมันเป็นความสัมพันธ์เป็นม่ายหรือว่าคนที่รู้จักกันมาแล้ว เคยรู้จักกันเป็นแฟนกันแล้วก็เลิกลากันไป แล้วก็คาดหวังการแต่งงาน แต่สุดท้ายแล้วคือจบคือจบค่ะ คือกองนี้คือชัดเจนว่ามันเคยจบไปแล้ว แล้วต่างคนต่างเป็นม่ายก็ได้นะคะ ไม่คุณก็เขาเป็นม่ายเลี้ยงลูกอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ มีความคาดหวังอยากให้คนเก่าๆกลับมาก็น่าจะยากอยู่นะคะ แค่นึกถึงคิดถึงก็ทุกข์ใจพอสมควรแล้วนะคะ คือ มันเหมือนแบบว่าไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องแต่งงานกัน อารมณ์ประมาณนี้เนาะ แต่อยู่กันก็ได้เฉยๆ หรือว่าคุยกันไปเรื่อยๆ เพราะว่ารอบนี้เป็นรอบที่ให้โอกาสมาพูดคุยสื่อสาร แต่ว่าไม่ได้กลับไปแบบตัวเป็นๆตัวจริงๆนะคะ เท่าที่ดูนะ มันมีความนิ่งในสถานการณ์นะ เท่าที่เห็นนะคะ อืม แล้วจะเป็นยังไงต่อไปอ่ะ ลืมดูแล้วจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ สี่ถ้วย สองไม้ สี่เหรียญ หกเหรียญ The Moon แล้วก็ไนท์ดาบ คือมันจะเป็นความลับต่อไปค่ะ มันเอาแน่นอนกับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ ไม่สามารถที่จะพัฒนาไปแต่งงานได้ หรือว่า แบบไปมากกว่านี้ สเต็ปขึ้นไปอีกขั้นน่ะก็ยากเช่นกันค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างมีอีโก้ ต่างคนต่างแบบ ติดตรงที่ว่า เออ เธอเคยทำให้ฉันเจ็บ ฉันก็คงกลับยาก เออ มันก็จริงนะ กลับยากที่จะไปแบบไปอะไรด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วมันเป็นความลับตรงที่ว่าไม่สามารถเดาทิศทางความสัมพันธ์ของคุณได้เลยนะคะ หม่นหมอง รู้สึกไม่มีความสุขในสถานการณ์ แม้กระทั่งกับตัวเองก็ยังไม่มี ดังนั้นหาความสุขให้ตัวเองนะคะ วิธีใดวิธีหนึ่ง แต่มันมีมากหลากวิธีเลยนะคะ พยายามเอาตัวเองออกมา move on ให้ได้นะคะ ถ้ามันไม่โอเคนะ อืม โอเค ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไร attraction แรงดึงดูดเข้าหากัน let go of control issue เนี่ย ต้องปล่อยแล้วแหละ trust เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ engagement อ่ะ มันจะมีการ โอเค มีโอกาสที่จะบอกว่าไม่สามารถเดาทิศทางได้ เราต้องเชื่อมั่นถ้าเราปล่อยสถานการณ์นี้ไปก่อน แล้ววันหนึ่งนะคะ เราจะได้มีการสื่อสารหรือว่าทำความเข้าใจกับตัวเอง แล้วเราก็จะมาทำความเข้าใจกับความรักกับเขานะคะ ได้ดีมากยิ่งขึ้น อาจจะมีการได้สวมแหวนนะคะ จากที่ไม่มีการคาดหวัง มีโอกาสที่จะได้คาดหวัง แต่ก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่เกือบทุกคู่นะคะ เราไม่สามารถบอกได้การันตีขนาดนั้นเนาะ แต่มันจะสามารถพลิกแพลงสถานการณ์แบบหน้ามือเป็นหลังมือได้ ดังนั้นอาจจะไม่ทุกคู่นะคะ อาจจะไม่สมหวังทุกคู่นะคะ เป็นความลับ ซึ่งความลับเราก็เห็นแล้วว่า แรกๆอาจจะไม่มีหวังสุดท้ายแล้วค่อนข้างมีหวังนะคะ อ่ะดูไพ่ของความรักอยากบอกอะไรเพิ่ม Stab in the back นะคะ มันต้องมีการเลิกลากันไปก่อนนะคะ เลิกลาไปเติบโตจบความสัมพันธ์ ห่วยๆไปก่อน แล้วมันก็จะมีการแบบว่า ได้ต่างคนต่างแยกย้าย แม้จะเป็นคู่กันเลิกลากันไปสุดท้าย เหมือนต่างคนต่างไปใช้ชีวิตอะ มีโอกาสกลับมาแต่ไม่ใช่เกือบทุกคนนะคะ โอเคนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ กองสุดท้ายตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ